โยบบทที่17ข้อ7บอกว่าดวงตาของข้ามืดมัวด้วยความโศกสลดและแขนขาของข้าก็บอบบางดังกิ่งไม้ชีวิตของโยบนั้นทันใดนั้นเกิดปัญหาขึ้นมาเกิดการสูญเสียและเกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างรุนแรงโยบนั้นที่จริงให้เกียรติพระเจ้ามาตลอดชีวิตของเขาแต่เขากำลังถูกการทดสอบด้วยความยากลำบากเขาไม่เข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นเราอาจจะประสบสิ่งเดียวกับโยบก็คือเรารู้สึกว่าในอดีตเราเคยมีความสำเร็จแต่ตอนนี้ทำไมมีปัญหาที่ผ่านมาเราเคยมีสุขภาพแข็งแรงและตอนนี้ทำไมเราถึงอ่อนแอและมีโรคภัยไข้เจ็บที่ผ่านมาเราเคยมีพระพรและงานธุรกิจการงานเราได้รับความเจริญรุ่งเรืองแต่ทำไมตอนนี้มีปัญหาเราเคยมีครอบครัวที่มีความสุขแต่ตอนนี้มีปัญหาผมอยากจะบอกข่าวดีให้ฟังนะครับพระเจ้ามีข่าวดีคือพระเจ้าสามารถกู้ชีวิตของท่านคืนมาได้และประทานความสำเร็จและการเจริญให้แก่ท่านได้จงเชื่อพระเจ้าต่อไปและวางใจในพระเจ้าต่อไปนะครับ โยบ 42 ข้อ 10 บอกว่าและพระเจ้าทรงให้โยบกลับสู่สภาพดีเมื่อท่านอธิษฐานเผื่อสหายของท่านและพระเจ้าประทานให้โยบมีมากเป็น2เท่าของที่มีอยู่ก่อนเรื่องราวของโยบนั้นไม่ได้สิ้นสุดลงว่าเขาพ่ายแพ้ในทำนองเดียวกันพระเจ้าต้องการกู้ท่านออกมาเหมือนกับที่พระองค์กู้โยบและพระองค์จะให้ท่าน2เท่าคืนให้แก่ท่านหลังจากท่านมีเรื่องปวดหัวในชีวิตสูญเสียโรคภัยไข้เจ็บอาจจะหย่าร้างหรือมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เป็นเวลานานมีปัญหาเรื่องสุขภาพในที่สุดพระเจ้าจะจ่ายคืนให้ความสุขกับท่านให้ความโปรดปรานกับท่านและท่านไม่ต้องมองย้อนกลับไปในอดีตอีกต่อไปสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านนั้นพระเจ้าบอกว่าเรามีสิ่งดีเตรียมให้กับเจ้าแล้วเราจะให้แก่เจ้า2เท่าเราจะกู้คืนให้และเราจะช่วยเจ้าเจ้าจงรักษาความเชื่อต่อไปเชื่อฟังต่อไปกลับใจต่อไปดำเนินชีวิตเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าต่อไปและพระเจ้าจะดูแลท่านข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราการท้าทายเข้ามาในชีวิตความผิดหวังการล้มเหลวเข้ามา พระองค์นั้นยังทรงเป็นพระเจ้าของเราจะไม่มีใครหยุดความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ที่พระองค์จะสามารถกู้คืนเปลี่ยนสถานการณ์ในชีวิตของเราให้กลับมามีชัยชนะและประทานให้แก่เรา2เท่าขอบคุณพระองค์ที่เรื่องราวในชีวิตของเรานั้นไม่ได้หยุดอยู่ที่ความยากลำบากหรือความพ่ายแพ้แต่พระองค์จะช่วยเราให้หลุดออกมาและได้รับพระพรจากพระองค์อีกในนามพระเยซูคริสต์เอเมนขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องนะครับ